ข่าวดีพระเอกดังมีลูกคนแรกกับแฟน หลังจากที่อยู่ด้วยกันมา 10 ปีค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะกันล่าสุดนี้นะคะ หลายคนคงจะรู้จักกันดีค่ะ ด้วยความที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง 25 เมษายน ตามเวลาของสหรัฐนะคะ สื่อดังอย่าง People รายงานค่ะว่า แดเนียล และคิฟและเอรินดาร์กแฟนสาวมีลูกด้วยกันคนแรกแล้วค่ะ ในภาพยนตร์ได้รับเรื่องจาก Daily Mail เป็นนักแสดงวัย 33 ปี แฟนสาวของเขากำลังเข็นรถเข็นเด็กอยู่บนถนนในนิวยอร์ก โดยทั้งสองเองแต่งตัวเรียบง่าย เสื้อผ้าลำลองและสวมหน้ากาก ซึ่งได้มีการยืนยันกับสื่อดังอย่าง People ว่าพระเอกดังมีลูกแล้วค่ะ อย่างไรทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ